การเมืองไทยเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนพรรคเพื่อไทยเปิดตัวผู้สมัครสส.ล็อต 2อย่างมั่นใจว่าจะคว้า 200 ที่นั่งได้แต่เรื่องการซื้อขายสสนั้นกลับกลายเป็นจุดอ่อนที่อาจทำลายความไว้วางใจของประชาชนทั้งหมดคุณพร้อมจะสนับสนุนการเมืองแบบไหนในวันนี้ วันนี้เรามาดูเรื่องราวทางด้านการเมืองที่กำลังร้อนแรงกันเลย เพราะเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2568 เวลาประมาณ 10:20 น.ที่สำนักงานใหญ่ของพรรคเพื่อไทยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นผู้จัดการการเลือกตั้งของพรรคพร้อมด้วยแกนนำคนสำคัญอย่างนายสวงเทียนทองเลขาธิการพรรคนายภูมิธรรมเวชยชัยนายประเสริฐจันทร์รวงทองและนายพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจ รองหัวหน้าพรรคได้จัดงานเปิดตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส.ในระบบล็อตที่ 2 เพิ่มเติมอีก 22 คนจากทั้งหมด 12 จังหวัดที่น่าสนใจคือแกนนำพรรคได้ มอบแจ็คเก็ตสีส้มของพรรคเพื่อไทยให้กับผู้สมัครทุกคนเพื่อแสดงถึงความเป็นเอกภาพและนายสุริยะได้กล่าวปาฐกถาเปิดงานด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าพรรคเพื่อไทยตั้งเป้าจะได้ที่นั่งในสภาถึง 200 คนในการเลือกตั้งครั้งหน้าโดยตอนนี้ได้เปิดตัวผู้สมัครไปแล้ว 183 คนและการเปิดตัวในครั้งนี้เป็นการเพิ่มเติมเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้นทุกคนที่ได้เห็นผู้สมัครเหล่านี้ต่างก็ประทับใจกับใบหน้าและบุคลิกที่ดูสดใสและน่าเชื่อถือซึ่งนายสุริยะเชื่อมั่นว่าจะได้รับการตอบรับจากประชาชนอย่างดีเยี่ยมแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือผู้สมัครทุกคนต้องลงพื้นที่ทำงานอย่างหนักเพื่อนำนโยบายของพรรคไปสู่ประชาชนอย่างจริงจังเพราะนายสุริยะซึ่งมีประสบการณ์ทางการเมืองมายาวนานได้ชี้ให้เห็นถึงความผิดปกติในภาวะทางการเมืองปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหัวหน้าพรรคฝ่ายตรงข้ามพูดว่าก่อนการเลือกตั้งจะมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรย้ายพรรคกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งนายสุริยะเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติเพราะการย้ายพรรคควรเกิดจากกระแสความนิยมของพรรคที่ตกต่ำแต่ในครั้งนี้กลับมีการเสนอเงินจำนวนมหาศาลให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยทำให้บางคนหวั่นไหวและตัดสินใจย้ายยก รักไปแต่คนที่เหลืออยู่กลับมั่นคงเพราะเชื่อมั่นในกระแสที่ดีของพรรคและยังมีเสียงสะท้อนจากประชาชนในพื้นที่ว่าถ้าผู้สมัครย้ายพรรคประชาชนก็จะไม่เลือกเขาแน่นายสุริยะยังแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อการเมืองที่ต้องใช้เงินทองซื้อตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและหวังว่าผู้สมัครที่อยู่กับพรรคเพื่อไทยจะสามารถชนะการเลือกตั้งได้ส่วนผู้ที่ย้ายออกไปในอดีตก็พิสูจน์ได้แล้วว่าสอบตกในการเลือกตั้งหลายคนซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทุกคนที่สนใจการเมือง แต่ที่นี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องถกเถียงอย่างหนักการซื้อขายสสนั้นเป็นการทุจริตหรือแค่กลยุทธ์ทางการเมืองที่จำเป็นคุณคิดว่ามันจะส่งผลต่อความโปร่งใสในการเลือกตั้งในอนาคตอย่างไร ต่อมาในส่วนของการสัมภาษณ์กับนายสุริยะเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขที่ถูกกล่าวหาว่ามีการซื้อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทย นายสุริยะได้ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเลขนั้นมหาศาลมากแต่เขาขอไม่เปิดเผยรายละเอียดที่ชัดเจนเพราะอาจทำให้ตกใจและถ้าพรรคฝ่ายตรงข้ามจ่ายเงินขนาดนี้ในการเลือกตั้งเขาจะถอนทุนคืนได้ขนาดไหนแต่เขายังเชื่อมั่นว่าหากพรรคเพื่อไทยนำเสนอนโยบายที่ช่วยเหลือประชาชนได้จริงจะสามารถบรรลุเป้าหมายได้คือ 200 ที่นั่งบวกลบ 10% ได้จากการติดตามสื่อสังคมออนไลน์เขาเห็นว่าความนิยมของพรรคประชาชนซึ่งเป็นคู่แอ คงสำคัญของพรรคเพื่อไทยกำลังลดลงเมื่อถามถึงผลสำรวจที่ระบุว่าพรรคเพื่อไทยอาจกลายเป็นพรรคขนาดกลาง นายสุริยะได้ตอบว่าเขายังเชื่อมั่นในกระแสของพรรคเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการต่อสู้กับประเทศกัมพูชายังไม่รุนแรงพอที่จะทำให้กระแสตกต่ำขนาดนั้นและเชื่อว่าช่วงเวลาที่เหลือประชาชนจะเริ่มเข้าใจสถานการณ์จริงๆเมื่อถูกถามว่ากังวลหรือไม่หากมีการทำประชามติยกเลิก MOU ซึ่งอาจเพิ่มความนิยมให้กับพรรครัฐบาลนายสุริยะกล่าวว่าการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับสาธารณชนที่จะใช้วิจารณญาณของตัวเองในการพิจารณาว่าสิ่งที่ทำไป แล้วเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติหรือไม่ถ้าเป็นประโยชน์จริงๆเขาเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาใดๆและนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามความมั่นใจในการเอาชนะผู้ที่ทิ้งพรรคอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเลือกตั้งครั้งหน้าแต่ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วทำไมยังมีข่าวการย้ายพรรครัวเรือนกันอยู่ เมื่อถูกถามถึงกรณีที่ผู้ที่ออกจากพรรคเพื่อไทยวิจารณ์ว่าพรรคเพื่อไทยแม้จะยกเครื่องแต่เป็นเครื่องที่ชำรุดแล้วนายสุริยะยังคงแสดงความมั่นใจในยุทธศาสตร์การเลือกตั้งครั้งหน้าเพราะยกตัวอย่างเช่นกรณีของนายโกศลปัทมะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาที่ไปเปิดตัวกับพรรคภูมิใจไทยนายสุริยะได้พูดคุยกับนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลแกนนำพรรคเพื่อไทยและมั่นใจว่าผู้สมัครคนใหม่ของพรรคจะชนะได้ 100% สำหรับการเปิดตัวผู้สมัครนายกรัฐมนตรีนั้นพรรคกำลังหารือกันถึงช่วงเวลาที่เหมาะสม เมื่อถามถึงข่าวลือที่มีการพูดคุยกับนายวราวุฒิศิลปอาชาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาให้มาเป็นผู้สมัครนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนายสุริยะกล่าวว่าเขาไม่ได้ยินข่าวนั้นและเมื่อถามถึงข่าวลือที่ระบุชื่อของนายสุริยะเอง นายสุริยะหัวเราะก่อนตอบว่าไม่มีเรื่องนั้นส่วนการเลือกตั้งซ่อมในจังหวัดกาญจนบุรีนั้นนายสุรพงษ์ปิยโชติอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นผู้ดูแลพื้นที่ แต่มาที่จุดที่อาจจุดประกายความคิดเห็นแตกต่างกันการประกาศปราบงูเห่าหรือการต่อต้านคอร์รัปชันนั้นฟังดูดีมาก แต่ในโลกการเมืองที่ซับซ้อนแบบนี้จะเป็นแค่คำพูดหรือการกระทำจริงคุณเชื่อว่าผู้สมัครคนนี้จะเปลี่ยนแปลงอะไรในจังหวัดศรีสะเกษได้จริงๆหรือไม่ หลังจากนั้นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ออกมาแนะนำตัวเองและให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลและรับใช้ประชาชนอย่างเต็มที่ยกตัวอย่างเช่นนายมานพจรัสดำรงนิตผู้เสนอตัวเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยได้กล่าวในช่วงหนึ่งว่าในฐานะตัวแทนชาวจังหวัดศรีสะเกษและเป็นศิษย์เก่าของพรรคไทยรักไทยเขาอาสาเป็นคนเล็กๆคนหนึ่งที่จะลงไปปราบงูเห่าซึ่งหมายถึงการต่อสู้กับนักการเมืองที่ทุจริตและเอารัดเอาเปรียบประชาชนโดยคำว่าปราบงูเห่าเป็นสำนวนไทยที่แสดงถึงการกำจัดผู้ที่ใช้ตำแหน่งเพื่อประโยชน์ส่วนตัวอย่างเช่นการรับสินบนหรือใช้อำนาจในทางผิดซึ่งเป็นปัญหาที่ประชาชนในพื้นที่มักประสบอยู่เสมอ สำหรับรายชื่อผู้เสนอตัวรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้รวมถึงนายธนรัตน์จงสุทธานามณีจากจังหวัดเชียงรายนายชัยณรงค์ผู้พิสิทธิ์จากจังหวัดลำพูนนายวราทิตชัยนันท์จากจังหวัดตากนางสาวปิยธิดาบุตรการจากจังหวัดมุกดาหารนายวีรศักดิ์โคตรสมบัติจากจังหวัดยโสธรนายวรฉัตรพงษ์ธีรดุลจากจังหวัดชัยภูมินางสาววิเมืองแก้วสิริจากจังหวัดชัยภูมินางพัชรวรรณพินโยจากจังหวัดนครราชสีมานางนารดาอึ้งสวัสดิ์จากจังหวัดนครราชสีมานายมานพจรัสดำรงนิจจากจังหวัดศรีสะเกษนายสมเกียรติคำดำจากจังหวัด ปราจีนบุรีนายคงกฤษหงวิไลจากจังหวัดปราจีนบุรีนายสุทินนบขำจากจังหวัดปทุมธานีนายธนากรปราณีนิชจากจังหวัดนครพนมนายชาญชัยคำจำปาจากจังหวัดนครพนมนายนพวิทย์ไทยแท้จากกรุงเทพมหานครนายแมนเจริญวันจากกรุงเทพมหานครนายขจรศักดิ์ประดิษฐานจากกรุงเทพมหานครนายธกรลพงษ์ชนะจากกรุงเทพมหานครนายกุยวงศ์อยู่วิจิตรจากกรุงเทพมหานครนางสาวสวนีคงวุฒิปัญญาจากกรุงเทพมหานครและนายสายันจันเหมือนเผือกจากกรุงเทพมหานครผู้สมัครเหล่านี้ล้วนเป็นคนที่มีประสบการณ์และความมุ่งมั่นที่จะนำเสนอ ความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ของตนเช่นการพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือการแก้ไขปัญหาสังคมซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจการเมือง ท้ายที่สุดแล้วการเปิดตัวผู้สมัครครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความหวังและความท้าทายในการเมืองไทยคุณคิดว่าการมุ่งเน้นที่ความซื่อสัตย์และนโยบายจริงๆจะเพียงพอที่จะเอาชนะการซื้อขายที่น่ากลัวนี้หรือไม่หรือว่าการเมืองไทยยังคงเดินอยู่ในวงจรเดิมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยเราชอบฟังมุมมองที่แตกต่างเพื่อสร้างการสนทนาที่มีคุณค่า